ช่วงนี้ตลาดของฝั่งคริปโตนะครับ เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้แย่ที่สุดหรอกฮะ มันก็กลับขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าเทียบกับจุดสูงสุดเนี่ย ตอนนี้ก็จัดว่าแย่กว่านั้นอยู่ประมาณเท่าตัวเลยก็ว่าได้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราก็สามารถใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับอย่างเช่นพวกการ์ดจออะไรต่างๆ ไปทำการหาเงินในส่วนคริปโตเคอเรนซีขุด Ethereum ขุดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ทำไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่า Ethereum มันก็เปลี่ยนไปเป็น Proof of Stake ไปแล้วไม่สามารถใช้ Proof of Work ในการขุดเหมือนสมัยก่อนนะครับ แล้วคำถามมีอยู่ว่าไอ้พวกบริษัทที่มันเป็นบริษัทแบบ mining service ทั้งหลายเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ บริษัทที่เขามีการ์ดจอมี rig เยอะมากๆเนี่ยที่สมัยก่อนเขาใช้ขุด Ethereum กัน ตอนนี้ทำยังไงนะครับ วันนี้มีข่าวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างจากบริษัท Hive Blockchain นะครับที่สมัยก่อนเนี่ยเขาขุด Ethereum อยู่ทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน ใบนะครับ ก็คือเขามีการ์ดจอในครอบครองทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นแปดพัน ตัวนะครับ จนกระทั่งในช่วงปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มว่าเออไม่ไหวแล้วนะฮะ เอาการ์ดจอไปขุดเหรียญอื่น มันก็อาจจะไม่ได้กำไรอะไรมากมายเท่าไหร่ทำให้การ์ดจอที่มีอยู่เอาไปขุดแล้วไม่คุ้มค่าไฟนะครับ เขาก็เลยทำการเปลี่ยนโมเดลทางธุรกิจของเขานะครับ จากการขุดคริปโตเคอเรนซีไปเป็นการประมวลผล เอ ไอ แทนนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็อย่างที่คนรู้นะครับว่า เอ ไอ เนี่ยกำลังมาแรงเลยนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ บริษัทการ์ดจอ NVIDIA เองเนี่ยก็เริ่มจะ shift focus เริ่มไม่ได้สนใจเกมเมอร์แล้วไปสนใจตลาด เอ ไอ มากกว่า เพราะสามารถหารายได้ได้มากกว่านะครับ ในขณะที่ฝั่งคริปโตเคอเรนซีการ์ดจอที่เคยใช้ขุด อี ที เอช ทั้งหลายนะครับ ก็สามารถเอาไปประมวลผลในส่วนของ เอ ไอ ได้บ้างเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เอาเปลี่ยนทั้งหมดนะสำหรับบริษัท Hive Blockchain ตรงนี้ฮะเขาก็ยังคงมีการ์ดบางส่วน แต่ว่าเป็นส่วนน้อยที่ยังขุด altcoin ตัวอื่นๆอยู่ที่ไม่ใช่ Ethereum โดยเขายังมีความหวังว่าไอเหรียญพวกนั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับมาได้ครั้งนะ และนอกจากบริษัท Hive Blockchain นะครับ ก็ยังมี Hut แปด Mining เช่นเดียวกันนะครับ ที่มีการสลับ จี พี ยู Farm ตัวเองเนี่ยไปทำงานประเภท เอช พี ซี หรือว่า High Performance Computing นะครับ ซึ่งงานพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นพวก เอ ไอ อย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการวิจัยประมวลผลอะไรอื่นๆ ที่เป็นการประมวลผลประสิทธิภาพสูงอ่ะมันก็สามารถเอาไปทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะหันไปเลิกขุดแบบค่อนข้างจะจริงจังละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หนีจากวงการคริปโตอะไรไปแต่อย่างใด เพราะว่าตั้งแต่เขาก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยเขาก็แน่นอนนะครับว่าค่อนข้างมีความเชื่อว่าคริปโตเนี่ยมันจะเป็นอนาคตเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้จะไม่ขุดเขาก็ยังคงมีการเทรดอยู่ต่อไปนะครับ ประมาณว่ายังคงกำไรนั้นไปวนเทรดอยู่ในพอร์ตอยู่เรื่อยๆนะครับ บริษัทพวกนี้ฮะเขาก็เปลี่ยน จี พี ยู Farm นะฮะไปเป็นการให้เช่าพลังการประมวลผลเองนะครับ ลูกค้าเนี่ยจะเอาไปทำ compute workload อะไรก็ได้จะเป็น เอ ไอ ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำงานประมวลผลอื่นๆ ก็ได้อย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้นะครับ และทางบริษัทเนี่ยเขาก็ทำสัญญาไว้ด้วยนะฮะว่าข้อมูลของลูกค้าเนี่ยจะเป็นความลับและแยกออกจาก large language model ทั้งหลายนะครับ ซึ่งในตรงนี้มันจะแตกต่างกับไอ้พวกบริษัทที่มันเป็นบริษัทที่ขายพลังการประมวลผลยักษ์ใหญ่นะครับ จุดแตกต่างคืออะไรนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่มีอะไรบ้างนะครับ ก็ Google อะฮะ OpenAI อะฮะ Microsoft อะฮะ Amazon อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไปเช่าพลังงานประมวลผลเขาครับ ก็แน่นอนว่าเขาก็อาจจะมีการเอา Data อะไรบางอย่างของเราเนี่ยไปทำ Analytics ไปทำข้อมูลหรือว่าไป ช่วยใน เอ ไอ ของเขานะครับ ให้ เอ ไอ ของเขาเนี่ยทำงานประสิทธิภาพออกมาได้ดีขึ้น ซึ่งไอ้พวกบริษัทเล็กๆที่ไปจ้างพวกนี้เขาอาจจะไม่พอใจตรงนี้นะครับ เขาก็เลยต้องมาจ้างไอ้พวกบริษัทเล็กๆเหมือนกันเนี่ยที่แบบมีการเซ็นสัญญา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่เอาข้อมูลไปทำ large language model สาธารณะอื่นๆเนี่ยครับก็ไปใช้บริการกับพวกนี้จะเป็นอะไรที่ดูปลอดภัยมากกว่า แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลแค่นั้นนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยที่บริษัทเล็กๆเขาไม่ไปจ้างไอ้พวก OpenAI Microsoft หรือว่า Amazon อะไรทั้งหลายนะครับ ก็คงจะเป็นเพราะว่าเออบริษัทใหญ่ๆพวกนั้นเขาก็ไม่ได้มาสนใจ client เล็กๆเหมือนกัน หรือต่อให้สนใจราคาที่ดีลมันก็อาจจะไม่ได้คุ้มกันมากนะฮะบริษัทใหญ่ดีลกับบริษัทใหญ่ไป ส่วนบริษัทเล็กก็ดีลกับบริษัทที่เล็กๆไปนะครับ แต่ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจพวกนี้มันก็ดูแล้วจะพยายามพลิกสถานการณ์กลับมานะ แต่ว่ามันก็เพิ่งเริ่มต้นไปนะครับ ตัวเลขขาดทุนยังคงมีอยู่นะครับ ตัว Hive Blockchain เองเนี่ยฮะยังคงขาดทุนถึงประมาณ สองร้อยสามสิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในขณะที่รายรับเนี่ยเข้ามาแค่ เจ็ดสิบเก้าจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับ โดยที่ตัวเลขที่ขาดทุนจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มาจากอะไรครับ มาจาก Bitcoin ที่เขาทำการเทรดไปตอนแรก แล้วก็ราคามันร่วงลงมาครึ่งหนึ่งนี่แหละฮะ แล้วก็ทำให้บริษัทตรงนี้แค่ช่วง Bitcoin อย่างเดียวนะ หายไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ Hive Blockchain ยังคงมีเครื่อง เอ ซิก สำหรับขุด Bitcoin เนี่ยมูลค่ารวมประมาณ หกสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าคือต่อให้ไอ้พวกการ์ดประมวลผลทั้งหลายเนี่ยเอาไป ขายงานอื่นได้ แต่ว่าเครื่อง เอ ซิก ของ Bitcoin เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เอามาใช้งานขุด Bitcoin โดยเฉพาะเลยไม่สามารถเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรหลายอย่างที่คนยุคเหมืองอ่ะน่าจะได้เรียนรู้กันดีนะครับ ว่าการลงทุนเครื่อง เอ ซิก ในการขุด Bitcoin เนี่ยอาจจะมีระยะการคืนทุนที่ต่ำกว่าก็จริง อาจจะได้กำไรสูงกว่าก็จริง แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ ตอนนั้นเนี่ยการ์ดจอโอเคสมมติเหมืองแตกใช่ไหมคุณเอาการ์ดจอไปเล่นเกมได้นะครับ หรือว่าเอาการ์ดจอไปประมวลผลอย่างอื่น ประมวลผลให้โรงพยาบาล ประมวลผลโรค ประมวลผล เอ ไอ อะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ แต่ว่าพอเป็นเครื่อง เอ ซิก แล้วก็ถ้ามันขุดไม่ได้หรือว่าค่า difficulty มันเยอะเกินไปแล้วเหรียญไม่คุ้มค่าไฟแล้วเนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าไอ้โมเดลทางธุรกิจเปลี่ยนการประมวลผลการขุดคริปโตไปเป็นการประมวลผล เอ ไอ หรือ เอช พี ซี อื่นๆเนี่ยครับ มันจะดูไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะ เพราะว่าเรามีการ์ดจออยู่แล้วนี่ก็แค่เปลี่ยนโฟกัสไปทำงานอย่างอื่นเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ เพราะว่าไอ้การ์ดจอสมัยเหมืองบูมเนี่ย สมัย Ethereum ทั้งหลายเนี่ยครับ พอเอาไปทำงาน เอ ไอ แล้วมันก็ไม่ได้เหมาะไงครับ การ์ด เอ ไอ จริงๆมันก็มีการ์ด เอช พี ซี จริงๆมันก็มีนะครับ พอเอาการ์ดจอพวกนี้ไปทำงานพวกนั้นประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ฟังอยู่ตรงนี้แล้วคิดว่า จะเอาการ์ดจอแบบ ห้าสิบ ตัว หกสิบ ตัว หรือว่าต่ำกว่า ห้าร้อย ตัวของตัวเองเนี่ยเพื่อไปขายพลังการประมวลผลในส่วนของอื่นๆแทน มันก็ไม่ได้ดูน่าจะคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณต่ำกว่า ห้าร้อย ตัวเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าการ์ดจอที่เป็นการ์ดจอ gaming หรือว่าการ์ดจอที่เอาไว้ขุด อี ที เอช ที่เราใช้กันเนี่ยมันแทบจะไม่มีพลังการประมวลผลอะไรที่ไปทำงานพวกนี้ได้แล้วเหมาะสมเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทพวกนี้ยังต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมกันอีกนะครับสำหรับรายย่อยอย่างเราๆเนี่ยถ้าคิดว่าจะเอาเหมืองคริปโตตัวเองไปขายพลังการประมวลผลให้คนอื่นๆเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าคงไม่คุ้มหรอกฮะ